พี่ส้มโอโอมรู้สึกปวดหัวจังเลย
โอม น้องชายขี้โรค
เหมือนจะไม่สบาย แล้วพี่ส้มโอล่ะเป็นอะไรทำไมทำหน้าแบบนั้น
พี่ส้มโอปวดท้
ส้มโอ พี่สาวคนโตขี้แตกประจำ
องสงสัยท้องเสียขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไปเถอะ
นุ่น ขนมหวาน น้อย ก๊อบแก๊บ ฝ้าย น้ำอัดลม
พี่น้อยวันนี้เราจะไปเล่นไหนกันดี
อ๋อ พี่คิดออกแล้วน่าเราจะไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่านะ
ปาปารีบไป
นี่แหละ
เด็กๆ ไปกินข้าวกันได้แล้ว
แล้วมีอะไรกินบ้างล่ะยาย
ก็มีผักที่เราปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านนี่แหละ มีผักบุ้งผักคะน้า แล้วก็ผัดให้กิน
โอ้ย
มันปลอดสารพิษ
โอ้ยกินแต่ผัก กินผักทุกวันทุกวันน่าเบื่อจะตาย มีแต่ผัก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  อะไรก็มีแต่ผัก น่าเบื่อน่าเบื่อ งั้นขอเงินไปซื้อขนมที่ร้านค้าหน่อยสิ
กินอะไรไม่มีประโยชน์
อุ้ยมันก็อร่อยนี่
เอาให้คนละ20 บาท
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ป้าโอมเราไปซื้อขนมกันเถอะ
ไป น้อย นุ่น ตื่นไป น้อยตื่นเลยลูกเร็วนุ่นสายแล้ว
ไม่อยากตื่น
ไปกินข้าวลูกเร็ว
ไม่อยากตื่น
ทำไมไม่อยากตื่น
กับข้าวมีอะไรกิน
แม่มีอะไรกินบ้างข้าววันนี้
มีผัก ผัดรวมมิตร
โอ้ ยวันนี้อะไรก็มีแต่ผักแม่
แล้วก็ผัดขิง แล้วก็แกงจืดมะระ
แม่ทำไมต้องกินแต่ผักจังไม่ชอบ
ชอบไหม ชอบไม่ชอบก็ต้องกินเพื่อสุขภาพ
งั้นแม่ขอตังค์ไปซื้อขนมกินนอกบ้านก็แล้วกันนะ ไม่อยากกินหรอกผักใช่ไหมน้อง
ใช่พี่
อืม
กินไม่กินก็ไปดูก่อน
โอ้
อร่อยนะ
ไม่อร่อยหรอกกินขนมดีกว่า
ระวังนะ
หยุดนะพวกขี้โลกจะมาเล่นของเล่นพวกฉันทำไม จะไปไหนก็ไปไปเลย
ไปเลย ไปเลย ไป
ไป
พวกเรา
เย้เราได้แล้ว
เราไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่าปะ นั่งลง ยี่ยี่ยี่ยายายาคุณแม่ซักผ้า คุณยายสระผม ลูกอมโบตัน ยาสีฟันคอเกตสบู่วิเศษวิเศษจริงแล้วเรามาเป่ายิงชุบ
ไอ้ตากระดิ่งแพ้
เฮ้ย ฉันแพ้ได้ยังไงเนี่ย
แพ้
เฮ้ยเธอเห็นแสงนั้นไหมเฮ้ยแสงอะไรน่ะ เราไปดูกันเถอะ มันตกอยู่ทางนู้นน่ะ เมื่อกี้แสงมันตกอยู่ตรงนี้ทำไมมันเป็นสมุนไพรล่ะ เหมือนที่บ้านของเราเลย อันนี้ก็ฟ้าทลายโจร อันนี้ก็กระชายดำ อันนี้ก็ขิง
งั้นเราก็ลองกินดูเลยไหมล่ะ กินเลย
มา กินสิ
ไปทางนั้นเราไปทางนั้น
ต้องทำการบ้านหรือยัง
ยังไม่ทำเลยพรุ่งนี้เราไปเที่ยวไหน
น่าจะไปว่ายน้ำดีไหม
ที่น้ำเหรอนู้นจะว่ายไปเหรอ
ไปที่ไหนดี
ไปแม่น้ำนั่นแหละว่ายเป็น
ไปภูเก็ตใช่ไหม
เหรอไปทำไมภูเก็ตไกล
ไปสารคามดีนะพรุ่งนี้นะ ไอ้ยะแสงอะไรนะ
อะไร
นั่นไงแสงอะไร
เราไปดูกันเถอะ
ปะ พี่น้องเมื่อกี้แสงตกตรงนี้ทำไมมันกลายเป็นขนมน่ากินจังเลย อย่างนั้นเรามากินไหม
ลองกินดูสิน่าจะอร่อยนะ
อุ้ย เรียบร้อย
อร่อยแล้ว น้อย
อร่อยเลยนะ
อร่อยนะ
โอ้ยเจ็บท้องว่ะ
พวกเธอมาเล่นของเล่นของพวกฉันอีกเหรอ ฉันก็บอกว่าของเล่นนี้เป็นของเล่นของพวกฉัน พวกเธอจะมาเล่นทำไม เธอไม่รู้จักเจียมตัวอยู่เหรอ
พวกเธอจะไปไหนก็ไป ฉันไม่ไปแล้วจะเป็นอะไรของเธอไหม
ก็เป็นอย่างนี้ไง
โอ๊ย
แย่สมน้ำหน้ามาผลักพี่ฉันทำไม
อยากผลักเป็นไรใครจะทำไรทำเด้
พี่ส้มโอเป็นอะไรมากไหม
วันนี้ฉันไม่ยอมพวกแกหรอก
ทำไมคิดว่าอย่างพวกแกจะทำอะไรฉันได้
ก็ทำอย่างนี้ไง
อย่างนี้ต้องเจอพลังขนมของพวกเราแน่
ไม่ได้การแล้วแหละพี่น้อย พี่น้อยต้องออกไปสู้กับมันนะ
พี่น้อยสู้ๆนะ
พี่จะเอาชัยชนะกลับมาให้ได้
มันส่งหัวหน้ามาแล้วเราจะทำยังไง
พี่จะออกไปสู้กับพวกมันเอง เราต้องได้ชัยชนะกลับมานะโอม
ทำไมวันนี้พวกแกมีพลังมากจัง
ถ้าแกยอมแพ้ ฉันจะพูดทุกอย่างให้ฟัง
อย่างนั้นฉันยอมก็ได้
พวกแกกินแต่ขนมหวาน รู้ไหมขนมหวานน่ะ มันทำให้ฟันผุร่างกายไม่แข็งแรง ถ้าพวกแกมาหันมากินสมุนไพรเหมือนพวกฉัน พวกแกจะแข็งแรงเหมือนพวกฉันนี่แหละ สมุนไพรมีประโยชน์ตั้งมากมาย หรือพวกเธอจะแพ้อยู่อย่างนี้ล่ะ
อย่างนั้นฉันจะลองฝึกกินดู
ก็ลองกินดูนะ
เออจะลองให้ดูแหละ
มันตีมั่งแล้วกูบอก
นี่พวกมันมาอีกแล้ว ป้าเราไปกัน
หยุด แล้วขอเล่นด้วยได้ไหม
ได้สิ
เรามาเป็นเพื่อนกันนะ
มาเล่นด้วยกันนะ
อันนั้น อย่าทำแรง
ระวังนะ ป้าเข้าบ้านกันเถอะ ยาย วันนี้หิวหิว
ก็หิว
หิวก็ไปกิน แต่มีแต่ผักผักนะ
ผักแล้วก็กิน เพราะว่าเรารู้แล้วว่าผักนั้นมีประโยชน์
ใช่เรากิน
นั่นแหละผักกินแต่ขนมไม่มีประโยชน์เลย
ก็แต่ก่อนหนูไม่รู้ หนูก็เลยกินแต่ขนม
ก็หนูรู้แล้วหนูก็หยุดกิน
ค่ะ
รอบตัวเรามีแต่ของดีๆ เป็นเช่นสมุนไพร ขิงก็บำรุงร่างกาย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ มะตูมก็เป็นยาบำรุงสุขภาพ บำรุงหัวใจ ฟ้าทะลายโจรก็แก้ความดันเจ็บคอ กินสมุนไพรแต่เด็กๆก็ได้แข็งแรง หมู่บ้านเราเจริญขึ้นทุกวันนี้ก็ เพราะสมุนไพรนั่นแหละ เพราะสมุนไพรเป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านเรา นอกจากนี้ ยังมีรายได้ ให้คนหมู่บ้านของเรามีอยู่มีกิน ตามแนวพระราชดำริพ่อหลวงของเรา
ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่ นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสน